เมื่อกี้มารถเขาเอารถผมมาจอดล้างตรงเนี้ย
ของเถิงดูเรียบร้อยนะเดี๋ยวให้ปลิวหล่นลงมา ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อีกทริปหนึ่งนะครับเราก็จะไปกันที่โป่งลึกนะครับ ออกจากหัวหินก็ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงครับคาดว่าจะถึงอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานประมาณสัก สามโมงนะครับไปสบายๆ เราก็จะจอดรถ สามคัน นะครับจอดรถสองสามคันไว้ที่อุทยานนะครับ แล้วก็เอาโฟร์วีไดฟ์กันเนี่ยครับขึ้นโป่งลึก พี่เสือรถนี่ขับเคลื่อนสี่ล้อเปล่า สอง ขับสองครับขับสอง วิ่งสี่ล้อใช่ไหมแต่ขับสอง ขับสองนะครับแต่วิ่งสี่ล้อนะครับ
ความฝันนั้นยิ่งใหญ่กว่าจะเจอ เติบโตจนวันนี้ ยังไม่เคยมีความรัก
สวัสดีครับ นี่ก็เช้านะครับเมื่อคืนมานี่มันไม่ได้เห็นบรรยากาศอะไรอย่างนี้เลย เพราะว่ามาถึงก็มืดแล้วครับ พอตื่นมาก็โอ้สวยครับสวยสวยมาก ดูครับเมื่อคืนก็มี สังสรรค์กันทำอาหารทานกันครับ ดึกดึกนิดนึง ก็
on the floor นอกยังคงมีรถเต็มถนน ไม่ต่างอะไรกับคนที่ดิ้นรนด้วยความฝัน ชีวิตมันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยาก ปล่อยใจไปกับเพลง Oh baby, baby, มาที่ยังไม่สาย Let's break it out the door. Say hi ถ้าขาเธอยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. No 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 no. ผู้คนเป็นล้านล้าน ใช้เงินเป็นล้านล้าน ผู้คนเป็นล้านล้าน
มา ครับ ตอนนี้เราก็มาเผอิญเป็นวันเด็กพอดีครับไม่ได้คิดว่าจะเป็นวันเด็กนะครับก็มาเอาขนมอะไรมาแจกเด็กๆนะครับอุปกรณ์การเรียน ที่โรงเรียนบ้านโป่งลึกตชดบ้านโป่งลึกครับแล้วก็ ก็เลยทีมงานก็เลยหาอะไรทานรองท้องฮะเพราะเดี๋ยวต้องไปสวนผึ้งกันต่อ
Say hi ถ้าขาเธอย งไม่ตาย Let's dancing on the floor. Hi มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door. Say hi ถ้าขาเธอยังไม่ตาย Let's dancing on the floor. No, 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 no. No, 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 no.